สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน ออกปุ๊บทำไว้ปั๊บ กลัวไม่ทันค่ะและกลัวผิดพลาด วันนี้รีบมากทำไว้เมื่อวานลืมลงค่ะ แตกสามตัวลืมสนิทพอมาดูแล้วโอ้จะบ้าตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วก็มีสองตัวเดียวค่ะที่มาแจมเหมือนกันทำสองครั้ง ครั้งแรกสามตัวแตก มาครั้งที่สอง เอา7มาแทน8ที่จริง7ก็มีนะคะ แต่พอมาทำใหม่8หาย7มาแทน อันเก่ามี8แต่7ไม่มี แปลกมากค่ะ แต่ชุดแรกนั้นนะแตก3ตัวพอมาดูโอ้ยตายแล้วถ้าทำไว้แล้วก็นั่นไว้ก็เรียบร้อยละ ก็คิดอยู่ว่าทำแล้วมันไปไหนนะกระดาษมันหายค่ะน้องๆโอ้ยเสียดายจนจุก689ค่ะที่เขียนไว้ หากระดาษไม่เจอก็ต้องทำใหม่พอทำใหม่ก็มากลายเป็น7แทนค่ะแต่ก็ยังดีนะคะที่ยังเข้าไม่งั้นก็ เอากลายเป็นเด่น25ไปเลย ไอ้บินที่แล้วกระดาษที่แล้วที่ทำอ่ะ เป็น59นะคะเด่น มาทำใหม่เป็น25ซะงั้น โอ้ยเสียดายสุดๆจุกเลยค่ะจุกเลยไม่อยากจะพูด เขียนไว้ทั้งหมดแล้วแต่ลืมลงแล้วทีนี้พอมาหาใหม่ไม่เจอก็มาทำใหม่พอน้องๆทักก็ทำใหม่เลยค่ะพอทำใหม่ขึ้นมา8หาย7มาแต่2ยังเหมือนเดิมนะคะแต่2กลายเป็นเด่นซะงั้นโอ้ย ซีเรียสเลยวันนี้ ไม่เป็นไรค่ะเอาใหม่เนี่ยลงไว้เลยวันนี้ จะการลืมนะคะการลืมนี่คือการลืมลาวทีวีนะคะ เสียดายแตก3ตัวมากๆเลยค่ะ โอ้ยอ่ะเอาใหม่ วันนี้เอาแตกเหมือนกันค่ะวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่14นะคะ เด่นอยู่ที่01คู่วินค่ะ01367จัดชุดให้แล้วค่ะ เป็นคู่มาแล้วค่ะ แล้วก็นี่3ตัว เอาตามนี้เลยค่ะ เพราะว่าจะตัดตัวไหนก็เสียดายกลัวออกมา โอ้เสียดาย พูดแล้วก็ยังคิดถึงชุดเก่าไม่หายโอ้ตายละปวดหัวเลย ลง ถ้าน้องๆไม่ทักมาจะลืมไปเลยในลาวทีวีเขียนไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละค่ะเขียนไว้ละ เขียนไว้เรียบร้อยละแต่หากระดาษไม่เจอ พอลงไปเสร็จพอหวยออกมามาดูโอ้ยไม่อยากจะทำเลยจุก3ตัวแตก เสียดายมี2ตัวเดียวค่ะที่มาแจมนอกนั้นมีครบทุกตัวค่ะ มี5มี2มี5มี6มี8มี9ค่ะ แต่7ไม่มีพอมาทำใหม่มี7 8หาย นอกนั้นครบ2ตัวเดียวที่มาแจมเหมือนเดิมค่ะ โอ้พูดแล้วก็เสียดายจุก โอเคค่ะ ชุดนี้คงไม่พลาดนะคะ พอมาปุ๊บทำปั๊บเลยทีเนี้ย โมโหตัวเอง รวยๆปังๆไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ พูดไปก็ซีเรียสเนาะ ขึ้นสมองขึ้นท้องไปหมดละ อยากให้น้องๆถูกค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ ให้รวยไปรวยปังๆ3ตัวนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ ลงให้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ โปรดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ให้พี่ด้วย กดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะคะ ขอหน่อย คนละไลค์คนละแชร์ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ พี่ไม่ได้บังคับนะ แค่อยากได้แค่นั้นเอง ขอความเมตตาจากน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ